สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนำ วันนี้พาเบิ่งบรรยากาศไถนานะครับ นี่ครับ นาผืนนี้เพิ่งได้คิวนะครับเนาะ หญ้าขึ้นเขียวแล้วครับ นาผืนนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศ นาผืนนี้ก็เป็นสองแถวนะครับเนาะ ลงไปฮอดพู้น ด้านล่างข้ามหนองนี้ไปอีก ด้านบนก็มาติดถนน บรรยากาศ นี่ก็เอาคูโบต้า L5018 นี่คูโบต้ามาไถครับ ด้านพู้นก็ฮอดติดถนนเนาะ ติดป่า นาผืนนี้ยังเจ้าเดียวนี่ครับ บ่ทันไถ ฝั่งนั้นก็เป็นป่าอ้อย ส่วนฝั่งนี้เขาก็หว่านกันหมดแล้ว ส่วนแปลงนี้ยังครับ ถ่าคิว เพิ่งได้คิว คิดว่าหญ้าขึ้นเขียวหมดแล้ว พาเบิ่งบรรยากาศครับ ส่วนมากกะช่วงนี้เขาสิปั่น เขาเร่งปั่นกันครับ เร่งหว่านข้าวเร่งปั่น อันนี้เพิ่นก็ถ่า เพิ่นก็เพิ่งมาได้คิว ก็ปั่นเสร็จ ก็ถอดก็มาเปลี่ยนผานกัน แล่นมาพี้นะครับเนาะ นาผืนนี้มันประมาณ 18 19 ไร่ บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศก็สิสลับไถนา ปั่นหว่านข้าวนะครับเนาะ บรรยากาศครับ เขียวดีครับ บ่แม่นข้าวครับ หญ้าครับ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจช่องเหมียวบาสพาเพลินเด้อครับ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ